ตอนแรกเนี่ยผมจะยิงแบบธรรมดาให้ดูก่อนแล้วกันนะยิงกบนี่แหละ เราได้รับเกียรติจากท่านกบ เมือง115นะครับเมืองหังโจวฮะให้มาเป็น พระเอกนะฮะ แล้วผมก็จะใช้เวทตัวนี้ฮะเวท Light Tap ในการยิงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูค่า damage ยิงธรรมดาก่อนนะฮะ Light อันนี้คือ Light Tap นะยิงแล้วสามารถดูดเลือดกลับคืนได้ด้วยนะครับ test เลย ปึ๊บเท่าไหร่วะนะ7,900 7,900ตีตรงนี้ดีอย่างหนึ่งฮะกบมันไม่ตีเรา 7,800 7,900 7,900 7,800ค่าเฉลี่ยฮะ damage เป็นค่าเฉลี่ยนะ 7,800 7,900ดูฮะ ประมาณนี้ 7,800 7,900 7,800 7,900มาดูถ้าเราสาบมัน ปึ๊บอันนี้เวชชาโดนะฮะ เวชชาโดมิ ถ้าสาบมัน 8,600 8,500 8,600 8,600 8,500 8,600ถือว่าบวกมาเยอะมากนะบวกเยอะนะ หมายถึงว่าคนทั้งปาร์ตี้อะฮะ damage คนทั้งปาร์ตี้แล้วยิงเข้าไปเนี่ยคูณอีก6อะ ปาร์ตี้หนึ่งมี7คนนะ คูณอีก7คนนะฮะ ถือว่าคุ้มนะเวลาเรามาลุยดันสูงๆนะครับ แต่ลองใส่2-4แล้วกันใส่ King of God กับ Blessing นะ เป็น buff ของมิโกะนะ ลองยิงดูนะ หมื่นหมื่นขึ้นหมื่นนะฮะ ผมใช้ธนูเว้น ที่ทาง GM แจกมาให้นะครับธนู เว้นบวก22นะฮะ ปึ๊บ หมื่น 16,000 10,700อันนี้ เวชาโดหมดละดูนะฮะผมใส่ Blessing ด้วย ใส่ King of God King of God ด้วยนะฮะ King of God Knight of God ดิ <laughs> เรียก King of God เฉย Knight of God ยิงปกติก่อนนะฮะยังไม่สาบเวชาโดนะ 9,000 9,800 9,900 9,900 9,800ลองเวชาโดปึ๊บ ยิง หมื่น 1,700 1,600 1,700 1,600ถือว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่รู้ว่า patch เดี๋ยวเรามาดูกัน patch ต่อไปที่เขาจะเปิด Open Beta นะผมจะมา test ให้ดูอีกที ตอนนี้ที่ผม test เป็น closed beta นะครับ มา มีเวทอะไรอีกที่ทดลอง เวทนี้ ให้กบมันตบเราดีกว่า อันนี้ผมจะให้กบตบนะฮะ ผมใส่ชุด อ้าวไหน <laughs> ไหนล้างหลอดละ <laughs> นี่ผมใส่ชุด GM แจกมาให้ชุดอาร์คบวก20ฮะ แต่ชุดนี้ drop คุกนะบวก20มาดู ผมยังไม่ได้สาบกบนะดูจะตบผมเท่าไหร่ นี่มันอีเวนต์อยู่ ตบที 18,600 22,000 21,000 19,000มาดูผมสาบเราจะสาบ มาสาบก่อนปึ๊บมาตบดิ เอาไม่มา
69 Dance Station.
เฮ้ย ตบ 17,000เอง17,000 14,000ดูฮะ โอ้ย 13,000 16,000เมื่อกี้ 20,000นะเพื่อนหายไป 5,000อ่ะ ถือว่าโหลดพลังโจมตีแบบแรงมากนะแรงมากๆครับ 14,000ถ้ามีสาบเนอีกอันนึงเนี่ยตีแทบไม่เข้าเลยนะ โอ้เป็นประโยชน์ในการตีกิวมากครับ เป็นประโยชน์ในการตีกิวในการไป ลุยดันสูงๆมากนะครับ ก็ คงต้องมีประโยชน์นะฮะมีเนมิมินะ <laughs> เพราะว่าต่อให้มียาบัฟขายที่เมืองไนท์นะฮะอาชีพมิโกะมันก็ยังสำคัญในการที่จะต้องสาบ monster พวกนี้นะ มีทั้งใส่ เขาเรียกเวท2-4นะ Knight of God กับ Blessing นะฮะสองเวทนี้ แล้วก็มี Regeneration อันนี้น่าจะมีขายยาอยู่ที่เมืองไนท์นะครับ มีอะไรให้ test อีกไหมเนี่ย หมดละ ก็เอาไว้เจอกันช่วง Open Beta นะฮะ วันนี้ผมก็มา test ให้ดูเฉยๆนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจ MrTONz ด้วยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายนะครับผม